หลังจากที่มีดราม่าความสัมพันธ์ของคู่รักคนบันเทิงอย่างธัญญ่าธัญเรศและเป๊กสัณณ์ชัยจนกลายเป็นกระแสร้อนแรงในโลกออนไลน์นั้นนะครับซึ่งต่อมาทางด้านของบอยธิติพรจุติมานนท์หรือว่าบอยเอ็นเตอร์เทนก็ออกมาพูดถึงธัญญ่าธัญเรศเองตระกูลถึงกรณีการจบความสัมพันธ์กับสามีพร้อมกับรายละเอียดในการทำหน้าที่แม่โดยบอยบอกว่าบอยขอใช้พื้นที่ตรงนี้ให้กำลังใจเธอเธอเป็นดาราน้ำดีคนหนึ่งที่ฉันพูดจากหัวใจและไม่เฟกเลยเธอเป็นคนที่ไม่ซับซ้อนในการที่จะพูดอะไรฉันชอบเธอมากอะไรที่เธอพูดฉันเชื่อเธอเธอเพื่อนเยอะพี่บอยเชื่อว่ากำลังใจธัญญาเยอะอยู่กับเพื่อนฝูงที่มีความจริงใจสูงมากพี่บอยเชื่อว่าวันนี้ธัญญาผ่านมันไปได้ความเป็นคนดีความเป็นคนเก่งความเป็นคนตรงไปตรงมาของธัญญาก็จะได้รับกำลังใจมากมายพี่บอยเป็นคนหนึ่งที่ให้กำลังใจนะคะและเชื่อว่าชีวิตหลังจากเราประกาศไปแล้วมันจะมีแต่ความสุขค่ะพี่บอยเชื่อว่าธัญญาอาจจะมีความสุขแหละที่ผ่านมาอาจจะมีความสุขไม่เต็มร้อยแต่วันนี้ธัญญาจะมีความสุขเต็มร้อยเพราะไม่ต้องทำหน้าที่เมียแล้วโฟกัสแต่การทำหน้าที่แม่ที่ผ่านมาเธอเป็นแม่ที่น่ารักเธอยอมไม่เล่นละครเพื่อจะรับส่งลูกตั้งแต่ลูกเรียนอนุบาลไปจนถึง high school อันเนี้ยฉันรู้มาเธอไม่รับงานเย็นเพราะเธอต้องกลับไปอยู่กับลูกเธอเป็นแม่ที่เต็มที่เธอทำอาชีพแม่ได้สมบูรณ์ซึ่งใครอาจจะไม่รู้แต่ฉันรู้เพราะเธอบอกฉันเสมอว่าอยากจะกลับไปเล่นละครก็เล่นไม่ได้เพราะให้เวลาทั้งหมดกับลูกสาวที่กว่าจะเกิดขึ้นมามันไม่ง่ายให้กำลังใจนะครับธัญญาและเราจะให้กำลังใจตลอดไปในฐานะเธอเป็นคนเก่งและเป็นคนดีคนหนึ่งของวงการบันเทิงค่ะ แน่นอนเลยครับว่าภายหลังการออกมาแสดงความคิดเห็นของบอยเอ็นเตอร์เทนนะครับล่าสุดครับมันกลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกแล้วครับแต่เป็นประเด็นเดือดนะครับเพราะทางด้านของเป๊กสัณณ์ชัยเองตระกูลครับได้มีการแชร์คำพูดของบอยธิติพรจากเพจอีจันพร้อมกับระบุข้อความอย่างดุเดือดที่ว่าคอวยเสือกทุกเรื่องเจอจะตบปากสักทีรู้ดีชิบหายเตี้ย ซึ่งภายหลังการโพสต์ของเป๊กสัณณ์ชัยครับก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความเห็นมากมายครับโดยส่วนใหญ่พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าช่วยจัดให้สักดอกนะคะอย่างไรก็ตามครับมันมีอีกหนึ่งประเด็นก่อนหน้านี้ครับภายหลังจากที่ธัญญาออกมาประกาศลดสถานะสามีอย่างเป๊กสัณณ์ชัยเองตระกูลนะครับเหลือเพียงแค่พ่อกับแม่ของลูกก็มีคนสนิทนะครับออกมากระซิบว่ารอบนี้ไม่พ้นเรื่องมือที่สามอีกแล้วรวมถึงชาวเน็ตก็ออกมาคาดเดากันไปว่าเรื่องนี้น่าจะเกี่ยวกับสาวดิวอริสราทองบริสุทธิ์ซึ่งระหว่างที่ข่าวลือกำลังสะพัดในโซเชียลครับขณะที่ไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ที่ธัญญากำลังขายของอยู่ก็ได้ออกมาชี้แจงว่าที่ลดสถานะกับเป๊กครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับดิวอริสราเลย
คนถามถึงน้องดิว น้องดิวไปไต้หวันแล้วค่ะ ก็เพิ่งคุยกัน
อืมอร่อย
เพราะว่า
อร่อยไหม
อร่อย
อาจารย์มีข่าวกับน้องดิว
อร่อย น้องดิวใคร
คนคิดว่าเราลดสถานะกัน เพราะว่าน้องดิวอริสรามาเป็นมือที่สาม
ดิว
อ่ะแล้วไม่ใช่เหรอสรุป
ดิวอริสลา
เอ้านี่ก็หาเรื่องให้ตัวเองหาเรื่องให้ดิวอีกเนาะ
<laughs> ให้ทัวร์มาลง
ใช่ คือดิวดิว เดี๋ยวดิวจะกลับมาเลยบอกว่างั้นมาไลฟ์ด้วยกันแล้วก็มานั่งอธิบายเลยคนจะได้ไม่เข้าใจผิด
คือ ต่างคนต่างไปทำงานเถอะไม่ต้องมายุ่งเรื่องของ คนอื่นเขาหรอกน้องๆนะ
ไม่ต้องสารแหน่เรื่องชาวบ้านใช่ไหม
แหมที่เรื่องคนอื่นก็ชอบสารแหนเรื่องเขานะเวลามีข่าวอ่ะ
ไม่ไม่เคยไม่เคยเลย
อย่าเลย
มีแต่ตัวเองแหละ มันยาก
นี่กูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> มีคนบอกว่าอาจารย์เป็นตัวกลางกูว่าจะเป็นตัวตีมากกว่าตอนนี้